สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพามาดูนะครับสาระดีๆนะครับ ในการนะครับต่อยอดต้นมะม่วงนะครับ ให้กลายเป็นมะม่วงพันธุ์ดีนะครับตามสายพันธุ์ที่เราต้องการนะครับผม อุปกรณ์ที่เราต้องจัดเตรียมนะครับคือนะครับหนึ่งนะครับ ต้นกล้านะครับต้นกล้ามะม่วงนะครับ พันธุ์อะไรก็ได้นะครับ ถ้าเป็นมะม่วงป่าหรือมะม่วงแก้วได้จะ ดีมากเลยนะครับผมเพราะเขาจะทนทานต่อโรคและสภาพอากาศและก็ทนแรงนะครับผมนะครับสิ่งที่สองนะครับคือ ครับมีดและกรรไกรนะครับ สิ่งที่สามก็เป็นนะครับ เทปพันนะครับ เทปยืดนะครับ ยางยืดนะครับสำหรับพันกิ่งไม้ตอนต้นไม้นะครับแล้วก็ น้ำยาฆ่าเชื้อไว้สำหรับ เช็ดมีดเช็ดกรรไกรนะครับผมแล้วก็ กิ่งนะครับยอดมะม่วงนะครับ ให้เราหากิ่งยอดนะครับที่ ใกล้เคียงกันกับ ต้นตอนะครับที่เราจะทำการนะครับเสียบยอดนะครับผม ครับแค่นี้นะครับ เล็กกว่านิดนึงหรือว่าโตกว่านิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับขั้นตอนการ ต่อยอดหรือว่าเสียบยอด ต้นมะม่วง กันเลยนะครับผม ติดตามรับชมครับ ขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนแรกเราก็ทำความสะอาดนะครับ มีดกรรไกรนะครับมีดกรรไกรนะครับด้วยน้ำยานะครับแอลกอฮอล์นะครับนี่นะครับ แอลกอฮอล์นะครับ เช็ดทำความสะอาดมีดนะครับเพื่อ ฆ่าเชื้อโรคนะครับ มีดนะครับเน้นเป็นใบมีดใหม่นะครับถ้าอย่างนี้นะครับ no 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 นะครับต้อง แบบนี้นะครับใหม่ๆเอี่ยมๆนะครับอ่องนะครับยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ชุบนะครับน้ำยาแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ ทำความสะอาดนะครับใบมีดนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปตัด นะครับกิ่งยอดนะครับ มะม่วงนะครับผม ระวังด้วยนะครับผมระวังนะครับต้องระวังนะครับเป็นพิเศษนะครับคมมากนะครับผม ใช้ความระมัดระวังนะครับในการทำนะครับ อุปกรณ์นะครับกรรไกรนะครับ ครับเราจะเริ่มขั้นตอนเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมเริ่มจากการนะครับตัดกิ่งนะครับกิ่งพันธุ์เนาะเราก็จะตัดนะครับ ใบออกนะครับ ตัดออกให้หมดเลยนะครับผม แล้วระวังตาแตกตรงนี้นะครับ ตรงยอดสุดนะครับนี่ตรงยอดสุดนะครับจะมีตานะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับให้ดู เราตัดออกเพื่อนะครับ ป้องกันนะครับการคายน้ำเนาะ ของ กิ่งพันธุ์นะครับ ใช้ความระมัดระวังนะครับมีคมมากนะครับ ครับนี่นะครับได้แบบนี้นะครับ เป็นยอดที่สมบูรณ์นะครับผม ด้านนี้ครับ นะครับหลังจากนะครับที่เรา ได้นะครับตัด ใบและก็เลาะกิ่งใบนะครับกิ่ง จากกิ่งพันธุ์เราแล้วนะครับ ผมเราก็นำนะครับต้นพันธุ์นะครับ มาตัดตอนะครับ เฉือนตอนะครับ ให้ได้ขนาดนะครับ ประมาณสัก7-10 เซนนะครับ เราก็จะตัดนะครับให้ตรงนะครับ ตัดนะครับ ให้ได้แนวนะครับรอยสวมนะครับ ดูนะครับไม่มีรอยช้ำนะครับ ตัด แล้วเราก็ผ่านะครับ ผ่าตรงกลางนะครับ ตรงกลางนะครับ ต้นตอนะครับ ผ่าตรงกลางเลยนะครับ ผม ความลึกครับ ความลึกผ่าลึกนะครับ ประมาณนะครับ ผมประมาณสัก1 นิ้วนะครับ ถึง1 นิ้วครึ่งนะครับ หรือ1ข้อมือนะครับ ผม นะครับ เราผ่านะครับ ผม ครับ แล้วเราก็นำกิ่งพันธุ์นะครับ ที่เราได้เลือกมาแล้วนะครับ ผมเลือกกิ่งที่สมบูรณ์มาแล้วนะครับ ผม นำมาเฉือนนะครับ ผม ให้เป็นนะครับรูปปากฉลามนะครับ หรือว่าเป็นลิ่มเนาะ นะครับ เป็นลิ่มนะครับสองข้างนะครับ ปาดให้เป็นลิ่มเลยนะครับ ผม นะครับ เพื่อนๆดูไปนะครับ ดูนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ตามภาพเลยนะครับ ผม ปาดให้เป็นลิ่มนะครับ ผม เป็นลิ่มนะครับ เสมอกันแล้วครับ ความยาวนะครับประมาณนะครับ1ข้อนิ้วมือนะครับ ผม นะครับ ปาดให้เป็นลิ่มแบบนี้เลยนะครับ ผม ถ้านะครับยอดของเรานะครับ ใหญ่กว่าต้นตอนะครับ เราก็ให้ เลือกเอานะครับ ให้ชิดนะครับ ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ผมให้ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ของต้นตอนะครับ แต่ถ้า ต้นยอดนะครับ ยอดและ ต้นตอนะครับ มีความนะครับ เท่ากันใกล้เคียงกันนะครับ ผม ก็ให้เสียบลงไปนะครับ ผมเสียบลงไปนะครับ ในลิ่มเลยนะครับ ผม ครับให้สนิททั้งสองข้างนะครับ ครับเราก็จะมองดูนะครับแล้วเราขยับนะครับขยับ ให้ขอบทั้งสองข้างนะครับอยู่ตรงกันนะครับตรงแนวกันนะครับชิดกันนะครับทั้งสองข้างนะครับผม ครับ แต่ถ้ากิ่งยอดพันธุ์เราใหญ่กว่านะครับเราก็เลือกเอานะครับชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับผม ก่อนนะครับที่จะนำนะครับ ผ้าเทปนะครับหรือว่าผ้าก๊อซนะครับ มาพันนะครับพันให้แน่นเลยนะครับผมผ้าก๊อซนะครับที่ใช้ ในการนะครับตอนกิ่งนะครับผม เรานะครับมาพันให้แน่นเลยนะครับผม นะครับขั้นตอนแรกของการพันนะครับเราจะดึงให้ยืดนะครับให้เป็นเส้นก่อนนะครับผม ให้เป็นเส้นนะครับให้เป็นเส้น เพื่อรัดนะครับ กิ่งยอดและต้นตอนะครับ ให้สนิทกันมากที่สุดนะครับ รัดให้แน่นเลยนะครับผมรัดให้แน่น เราจะรัดให้แน่นเลยนะครับ เราจะรัด ให้แน่นนะครับ ไล่ตั้งแต่โคนจนถึงปลายนะครับรัดให้แน่นนะครับตรงที่เราผ่านะครับหรือว่าเฉือนไว้นะครับผม นะครับรัดแบบนี้นะครับผมตามภาพเลยนะครับ รัดตามภาพเลยนะครับผม ทำตามภาพเลยนะครับผม ถ้าดูคลิปจบนะครับเพื่อนๆสามารถทำเองได้นะครับผมที่บ้านหรือว่าที่สวนนะครับผม ลองหานะครับต้นตอนะครับมาลองทำดูนะครับผม ใช้ได้ผลแน่นอนนะครับ 100% เลยครับผม หลังจากนะครับที่ เรารัดแล้วนะครับ เราก็จะพันนะครับ พัน นะครับรัดให้แน่นเลยนะครับผม ดูนะครับเพื่อนๆนะครับรัดให้แน่นเลยนะครับ รัดให้แน่นเลยนะครับผมตามภาพเลยนะครับผม ตามภาพเลย ผูกให้แน่นเลยนะครับ แล้วเราก็ตัดเงื่อนออกนะครับเงื่อนที่โผล่ออกนะครับผม ครับจะได้เป็นตามรูปเลยนะครับนี่นะครับผม นะครับตามรูปเลยนะครับผม ดูคลิปจบทำเป็นเลยครับ แล้วเราก็พันนะครับกันน้ำกันไอน้ำนะครับเพื่อ ป้องกันนะครับไม่ให้น้ำเข้าไปนะครับ เพื่อป้องกันนะครับไม่ให้กิ่งยอดเขาเกิดเชื้อราและก็เน่านะครับ เราพันนะครับรอบที่สองนะครับ ไม่ต้องดึงไอ้ยืดนะครับนี่พันนะครับพันกันน้ำนะครับ เราจะดึงยืดตอนที่เราผูกเงื่อนนะครับผม นี่นะครับ ตามภาพเลยนะครับเพื่อนๆตามนี้เลยนะครับแล้วเราก็ผูกไว้นะครับ เพื่อกันนะครับน้ำเข้าไปนะครับในรอยแผลนะครับที่เราเฉือนนะครับเพื่อป้องกันนะครับ ยอดพันเน่านะครับ และป้องกันนะครับไม่ให้เขาเกิดเชื้อราเพื่อไม่ให้ยอดพันนะครับเน่าเสียนะครับผม นี่นะครับทำตามวิธีนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆครับ ผูกเงื่อนให้แน่นนะครับนี่ครับเรียบร้อยนะครับ เสร็จ แล้วเราก็หานะครับ แก้ว กาแฟเก่าๆหรือว่าถ้าเราไม่มีก็จะเป็นถุงยางหรืออะไรก็ได้นะครับ ผมมาครอบไว้นะครับ ครอบนะครับเพื่อกันน้ำและ อากาศเข้าไปนะครับ นี่นะครับครอบไว้อย่างนี้นะครับผม นะครับ เพื่ออยากให้ได้ผล 100% นะครับ เราก็จะนำนะครับทรายนะครับ มาโรยไว้รอบๆขอบแก้วนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเข้าไปนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ การเกิดเชื้อราของ ยอดพันธุ์นะครับ นี่นะครับ เราจะโรยไว้แบบนี้นะครับผม นะครับ หลังจากนั้นนะครับอีก 14 วันนะครับ 10-14 วันนะครับ เราจะตามมาดูผลงานกันนะครับว่า เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับ และจะได้ผลดังที่ ผมพูดไว้หรือเปล่านะครับผม นะครับผม อีก 10-14 วันนะครับ จะพากลับมาชมนะครับ ว่าเขาจะแตกยอดดีไหมนะครับผม ครับหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ผม หลายท่านนะครับที่รับชมคลิปอยู่นะครับผม ครับเราคุมไว้อย่างนี้เลยครับครอบไว้นะครับ เอาไว้ในที่โล่งแจ้งเลยครับผม
อายุ 14 วันนะครับ 13 ถึง 14 วันนะครับ หลังจากที่ทำการเปลี่ยนยอดนะครับ เดี๋ยวจะเอาออกให้ชมนะครับ นี่ครับ แตกยอดแล้วนะครับ นี่นะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ผ่านไปนะครับ 14 วันนะครับ 14 วันนะครับ แตกยอดแล้วนะครับ แตกยอดนะครับผม วิธีนี้นะครับใช้ได้ผล 100% นะครับผม นะครับ ดูคลิปนะครับจบแล้วนะครับ หวังว่าจะมีนะครับประโยชน์นะครับ ต่อเพื่อนๆนะครับ หลายท่านนะครับที่ นะครับสนใจใน การนะครับทำเกษตรนะครับ ผมหวังว่าจะมีประโยชน์กับหลายท่าน และก็ให้ความรู้กับหลายท่านนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากสิ่งดีๆไว้แค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ